PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจมาคุยกันนะครับ หัวข้อคือ ชีวสังเคราะห์ และวิศวกรรมชีวภาพ เหมือนเป็นการปูพื้นฐานไปสู่โรงงานไบโอเทคเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ เนี่ย สร้างของซับซ้อนๆได้ยังไง แล้วเราไปยุ่งไปปรับปรุงกระบวนการของมันได้ยังไงบ้าง
ครับ เหมือนพยายามจะเข้าใจโรงงานจิ๋วๆในเซลล์ แล้วก็หาวิธีควบคุมมันใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เข้าใจโรงงานธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะแบบปรับแต่งมันหรือสร้างขึ้นมาใหม่
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มคำแรกเลย ชีวสังเคราะห์ หรือ biosynthesis คืออธิบายง่ายๆ มันคืออะไรในโรงงานเซลล์ครับ
นึกภาพเหมือนสายพันธุ์การผลิตในโรงงานนะคะ ชีวสังเคราะห์ก็คือกระบวนการที่เซลล์เอาสารตั้งต้นง่าย ๆ มาต่อต่อกันสร้างเป็นโมเลกุลที่มันซับซ้อนขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนไป
อ๋อ สร้างของจากเล็กไปใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วตัวขับเคลื่อนสำคัญมากๆเลย ก็คือเอนไซม์ค่ะ เอนไซม์พวกนี้เหมือนเป็นเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์เฉพาะทางที่คอยเร่งปฏิกิริยาแต่ละขั้น
ในสายการผลิตที่ว่า
ใช่ค่ะ ในสายการผลิตหรือที่เรียกว่าวิถีชีวสังเคราะห์ biosynthetic pathway ซึ่งกระบวนการนี้เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ แล้วในอุตสาหกรรมเนี่ยโหเอาไปใช้เยอะมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เราคุ้นๆกัน
ก็อย่างการหมักไงคะ fermentation ใช้จุลินทรีย์ผลิตยาปฏิชีวนะ หรือว่าอินซูลินที่ผู้ป่วยเบาหวานใช้กัน หรือแม้แต่เอทานอลที่เป็นเชื้อเพลิงก็มาจากหลักการนี้ค่ะ
โห ไม่ธรรมดาเลยครับ พอพูดถึงสายการผลิตมีเครื่องจักรมีเอนไซม์มันก็ต้องมีพิมพ์เขียวใช่ไหมครับ เอกสารก็พูดถึง DNA
ถูกต้องค่ะ DNA ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียว เป็นคู่มือหลักเลย
แล้วโปรตีนโดยเฉพาะเอนไซม์ก็เป็นเหมือนคนงานหรือเครื่องจักรที่ทำงานตามพิมพ์เขียวนั้น
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ พอเราเข้าใจตัวพิมพ์เขียวคือ DNA กับคนงานคือโปรตีนหรือเอนไซม์เนี่ย มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเข้าไปแบบว่า ปรับแต่งโรงงานเซลล์ได้
อ๋อ ซึ่งก็มีสองแนวทางหลักๆ ที่พูดถึง คือพันธุวิศวกรรมกับวิศวกรรมเมตาบอลิซึม
ค่ะ Genetic Engineering กับ Metabolic Engineering
สองอันนี้ฟังดูคล้ายๆกันมันต่างกันยังไงครับ
คือพันธวิศวกรรมหรือ Genetic Engineering เนี่ย จะเน้นไปที่การแก้พิมพ์เขียวโดยตรงเลยค่ะ ก็คือแก้ที่ DNA
แก้ที่ตัวแบบแปลนเลย
ใช่ค่ะ อาจจะใส่ยีนใหม่ ลบยีนเก่า หรือแก้ข้อมูลในยีน เหมือนเราแก้แบบแปลนอาคาร อาจจะใช้เครื่องมืออย่าง CRISPR-Cas9 ที่แบบแม่นยำมาก ๆ เหมือนกรรไกรตัดต่อ DNA เป๊ะ
อืม
ๆ ส่วนวิศวกรรมเมตาบอลิซึมหรือ Metabolic Engineering อันนี้จะมองภาพใหญ่กว่าค่ะ คือปรับปรุงสายการผลิตทั้งระบบเลย
ไม่ใช่แค่แก้ที่ยีนตัวเดียว
ไม่ใช่ค่ะ อาจจะปรับเอนไซม์หลายตัว ปรับสมดุลสารต่างๆ ในวิถีเมตาบอลิซึมทั้งหมด เพื่อให้เซลล์ผลิตสารที่เราต้องการได้เยอะขึ้น หรืออาจจะผลิตสารใหม่ที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนึงแก้ที่พิมพ์เขียว อีกอันปรับปรุงทั้งโรงงานเลย
ประมาณนั้นค่ะทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้น หรือได้ผลิตภัณฑ์ใหม่
การปรับปรุงทั้งโรงงานนี้น่าสนใจมาก มีตัวอย่างเด็ดๆไหมครับ อย่างในเอกสารก็มีเรื่องยามาลาเรียอาร์เทมิซินิน
โอ้ อันนั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ที่แบบโชว์พลังของวิศวกรรมเมตาบอลิซึมชัดเจนมาก คือเดิมทีอาร์เทมิซินินเนี่ย สกัดจากต้นไม้ชื่อต้นชิงเฮา
ครับ เคยได้ยินอยู่
ผ่าซึ่งมันปลูกยาก ผลผลิตก็น้อย ราคาก็แพง คนก็เข้าถึงยาได้จำกัดมากๆ
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ก็เลย ลองใช้วิศวกรรมเมตาบอลิซึมกับยีสต์ดู โดยใส่ยีนจากต้นชิงเฮาเข้าไป แล้วก็ปรับแต่งวิถีชีวสังเคราะห์ในตัวยีสต์
ให้ยีสต์มันสร้างแทน
ใช่ค่ะ ให้ยีสต์ผลิตสารตั้งต้นของอาร์เทมิซินิน ชื่อกรดอาร์เทมิซินิกออกมาในถังหมัก ซึ่งโหผลิตได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะกว่าจากพืชเยอะเลยสิครับ
เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ ผลก็คือยาต้านมาลาเรียราคาถูกลง ผลิตได้พอเพียง ช่วยชีวิตคนได้มหาศาลเลย นี่คือเปลี่ยนยีสต์ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นโรงงานผลิตยาจิ๋วๆที่ทรงพลังมาก
สุดยอดเลยครับ เป็นอะไรที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ ทีนี้จากยีสต์ในห้องแลบพอจะขยายสเกลการผลิตใหญ่ ๆ ในอุตสาหกรรม มันต้องมีอะไรเพิ่มอีกครับ
ค่ะ พอจะทำเยอะๆระดับอุตสาหกรรมก็ต้องมีโรงงานผลิตไบโอเทคโดยเฉพาะเลยค่ะ Biotech Manufacturing Plants ซึ่งก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษ
เช่นอะไรบ้างครับ
หัวใจหลักเลยก็คือถังปฏิกิริยาชีวภาพหรือ Bioreactor ค่ะ มันไม่ใช่แค่ถังหมักธรรมดานะคะ แต่เป็นระบบที่ควบคุมสภาวะต่างๆ ได้เป๊ะมาก ทั้งอุณหภูมิ ออกซิเจน pH ค่าเป็นกรดด่าง คือต้องคุมให้ดีที่สุดเพื่อให้เซลล์ทำงานได้เต็มที่
เพื่อให้ยีสต์หรือจุลินทรีย์อื่น ๆ ผลิตสารได้เยอะที่สุด
ถูกต้องค่ะ พอเซลล์ผลิตสารออกมาแล้วก็ยังไม่จบนะคะ ต้องเข้ากระบวนการที่เรียกว่า downstream processing
Downstream processing คืออะไรครับ
ก็คือ ขั้นตอนการแยกและทำให้บริสุทธิ์ค่ะ เหมือนเรากลั่นน้ำมันดิบให้ได้น้ำมันเบนซิน ดีเซลอะไรแบบนั้น กระบวนการนี้สำคัญมาก เพราะในถังหมักมันมีสารปนเปื้อนเยอะแยะ เราต้องสกัดเอาเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ออกมาให้ได้ความบริสุทธิ์สูงๆ
เข้าใจครับ ต้องคัดแยกของดีออกมา แล้วอะไรที่แบบสำคัญสุดๆเลยครับ ในการผลิตระดับนี้ โดยเฉพาะถ้าเป็นยาวัคซีนอะไรพวกนี้
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คือ มาตรฐานการผลิตค่ะ โดยเฉพาะ GMP หรือ Good Manufacturing Practice
GMP ที่เราได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ หลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต อันนี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะคะ แต่เป็นกฎเป็นข้อบังคับที่เข้มงวดมากๆมากๆ
ๆ เข้มงวดขนาดไหนครับ
ก็คือคุมตั้งแต่การออกแบบโรงงานเลยค่ะ วัตถุดิบ กระบวนการผลิตทุกขั้นตอน การควบคุมคุณภาพ การจัดเก็บ คือทุกอย่างต้องเป๊ะ เพื่อให้มั่นใจแบบ100%เลยว่า ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะยาหรือชีวภัณฑ์เนี่ย ปลอดภัย บริสุทธิ์ คุณภาพเหมือนกันทุกล็อต
อืมสำคัญมากจริง
ค่ะ เพราะถ้าพลาดนี่คือหมายถึงชีวิตคนได้เลยนะคะ
ๆครับ ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในเซลล์ การสร้างโมเลกุลหรือชีวสังเคราะห์ รู้จักพิมพ์เขียว DNA รู้จักคนงานโปรตีน เอนไซม์ ไปจนถึงเครื่องมือปรับแต่งอย่างพันธวิศวกรรม วิศวกรรมเมตาบอลิซึม แล้วก็ขยายไปสู่โรงงานใหญ่ที่ต้องคุมเข้มด้วย GMP
ใช่ค่ะ ก็จะเห็นภาพรวมตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานจนถึงการเอาไปใช้จริงในอุตสาหกรรมเลย ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก ความสามารถที่เราจะเข้าไปเขียนโปรแกรมระบบชีวภาพพวกนี้มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ พอเราควบคุมกระบวนการพื้นฐานของชีวิตได้ละเอียดขึ้น แม่นยำขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ อะไรอีกบ้าง
โอ้ น่าคิดเลยครับ
แล้วเราจะรับมือกับทั้งโอกาส ทั้งความท้าทาย หรือประเด็นทางจริยธรรมที่อาจจะตามมาได้ยังไง เมื่อเรามีพลังในการควบคุมสิ่งมีชีวิตมากขึ้นขนาดนี้ ก็น่าคิดนะคะ